โอเคฮะ เป็น map Steppes ครับ ทุ่งโล่งกว้างนะ มีรางรถไฟกั้นอยู่นะฮะ ก็ต้องดูฮะว่า Immortal จะเก็บชัยชนะรวดนะครับ 3 แมตช์ติดเลยหรือเปล่าฮะ
ผมภาวนาให้เป็นอย่างนั้นครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเชียร์ด้านของ Immortal อยู่
Immortal และอยากให้ได้โกยไวใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับอย่างอื่นใช่ไหม
นะ ผมจะรีบทำงาน
<laughs>
<laughs> นะโอเคนี่ครับ Are you ready เนี่ย
ทำไมมันเหนื่อยแล้วครับ
Are you ready ไม่ได้ยินเลยขอเสียงหน่อยแล้ว Are you ready อีกที Are you ready เอาบัตร 1,000 ขอเสียงหน่อยเร็วบัตร500บัตร300เอาบัตรแจกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มีน้อย
โอเคฮะ เริ่มเกมมาแล้วนะครับนะ
นี่ฮะ โอเคหวัดดีกับคุณวุฒิพงษ์ด้วยนะเพิ่งมาฮะคุณวุฒิพงษ์เนี่ย
ครับผมตอนนี้เราจับภาพอยู่ที่
ไม่เห็นเลย
ทีม Immortal อยู่นะครับ
กับ Immortal นะอยู่จากบุกจากล่างขึ้นบนนะครับ
Immortal ผมมาฮะออกมาด้านซ้ายทันทีนะ ส่วนทาง PVP ออกมาด้านขวาฮะ มี รถถัง ออกมา 4-5 ทางนะ ถือว่ากระจายกำลังกันพอสมควรครับ คือไม่ใช่สมควรละ กระจายกำลังกันมากๆนะฮะในจังหวะนี้ แล้วก็มาตั้งป้อมฮะดูจังหวะ
นี่ครับ กระจายกำลังกันตั้งมันรักษาชาติเหมือนกันกันแข็ง
โอ้เจ็บ จี๊ดจี๊ดสวัสดีครับพี่เลเซ่กับพี่อีกคนหนึ่งโอ้จี๊ดจี๊ด จี๊ด
สวัสดีครับพี่เฟียนเซ่กับพี่อีกคนนึงครับเขาชื่อว่าอีกคนครับนะอีกคนโอเคเดี๋ยวให้อีกคนโซโล่เลยกัน
ได้ฮะก็ ตามนั้นนะฮะเอ้ากลายเป็นว่า Immortal ฮะมาแคมปิ้งอยู่ทางด้านซ้ายนะ
เอา ครับเขาชื่อลูกชิ้นเนื้อนะลูกชิ้นน้ำ
ชื่อมีบอลนะฮะก็จาก Immortal ครับมาแคมปิ้งอะไร
การตะวัดนะ
แทงนี่แว่นนะฮะก็
นะครับ
มาอ้อมอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ แล้วก็ส่งตัวสอดแนมไปฮะรถถังรุ่นอะไรฮะ ลองอธิบายหน่อยทีครับเฟรนเซ่
รถถัง AMX 13 90 ครับรถถังฝรั่งเศสมีความเคลื่อนไหวที่รวดเร็วครับนะครับเป็นเครื่องเนี่ยเครื่อง V8 16 สูบ twin cam ครับใส่ลูกโตครับนะ
ครับ <laughs> ไม่เกี่ยวละ
ฮะ
ตอนนี้ฮะเหมือนจะโอ้โหเจอหน้ากันแล้วยิงไปเลยฮะลดเลือดลดประมาณ7 10% 10% นะฮะ
ไหวไหมเนี่ยนะ
ไหวดิ
กับไว้ไม่บอกมาโอกาสของผู้กล้า ศรัทธาแห่งเพลงของอะไรนะ
ไม่รู้คือไม่รู้ตั้งแต่ชื่อเพลงแล้วอะตอนนี้ฮะเป็น Immortal นะที่
พี่โจงพอสนะฮะ
โจวงพอนะฮะ
นะ โอเคมาถึงก็จีบสาวเลยนะครับ <laughs> โอเคฮะตอนนี้มากลับซ้ายและ Immortal VPN จากประเทศเวียดนามครับบุกใส่ PVP Missionary จากประเทศฟิลิปปินส์นะพี่น้อยนะ นี่ฮะ
ครับตามนั้นตอนนี้ Immortal ครับแพ็กเกมกันมา 4-5 คันนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายหมดเลยนะมีการทิ้งรถถัง
กับ
Heavy Tank นะไว้หน้าหาตัวเอง1คันนะแล้วก็เป็นรถถังเบาอีกเป็น Light Tank อีก1คันนะครับ
เนี่ยลาชังกับลาชังนะฮะ
ครับผมตามนั้น
เนี่ยแล้วก็ E3 ครับบุกขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
นะ E3 เนี่ยมันเป็น E3 ครับ
อีอี อีอี
IS3 ครับ
อีอีนะฮะ
IS3 ฮะ
อีอี
IS3
โอ้แทงเขาแว่นตอนนี้ครับผมมานะก็
ไฟจงมานะ
ครับ
ผมจะเสกไฟครับ
โอ้
ผมเป็นไฟโรเมเซอร์เสกไฟได้นะ
อย่าเสกเลยนะฮะตอนนี้ฮะ Immortal ยังไม่เจอกับ PVP นะ เพราะว่า PVP เนี่ยเขาเลือกที่จะไปด้านขวานะฮะ
ครับ
แล้วก็กระจายกำลังกันพอสมควรนะ ต้องดูครับ Immortal จะยึดฐานทั้งอย่างนี้เลยหรือเปล่า มีการส่งสเกลนะ ไปสอดแนมรอบๆฐานก่อนอ่ะแล้วเจอแล้วฮะ เป็นทาง PVP ซุ่มอยู่หน้าฐานตัวเองฮะ
นี่ครับเข็นมาแล้วนะ1 2 3 4 5 คันครับ มากันเรื่อยๆมากันอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็แคปฐานแล้วครับ
เอ้าแล้ว แค่เป็นอย่างนี้เลยฮะ
Immortal ครับมาเหยียบกันโต้งๆครับไม่มีการอ้อมไม่มีการคอมมา cap ปุ๊บรถถังเล็กวิ่งมาซ้อนทันทีแล้วกำลังทำไมพี่เอารถถังเล็กมาบังรถถังใหญ่ฮะ ไม่เข้าใจฮะปกติเขามีแต่รถถังใหญ่มาบังรถถังเล็กครับนะ
ครับผม
นี่แกมาแนวไหนครับ Immortal เนี่ยเอา light tank มาบัง Heavy Tank ครับแล้วก็ทางด้านทีม PVP Missionary ก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับนะตัวที่ไป cap กำลังกลับมาแล้วเวลาเหลืออีกประมาณ40ครับนะประมาณเคี้ยวหมากแหลกฮะแล้วก็ตอนนี้ครับบวกกันแล้วแต้ม cap ก็หายไปเพราะรถถังมันโดนยิงครับน่าจะเป็นทางด้านของ light tank ที่โดนยิงไปแล้วก็เวลามันกลับมาอีกแล้วนั่นแน่นะรถถังใหญ่เข้าก่อนไงนะต้องการคันที่เข้าก่อนอ๋อนี่ครับคุณพิกซี่บอกว่ารถถังใหญ่เข้าก่อนต้องการคันที่เข้าก่อนเลย นะครับนะแล้วคันเล็กมันจะกันได้ไหมครับนะคันมันเล็กนิดเดียวเองนะแล้วก็นี่ครับตายไปครับนะเอามาบังรถถัง AS อยู่ฮะทางด้านหน้าครับ
ตามนั้น
นี่ฮะ
<laughs> โอเคฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้สูสีครับนะ เป็นทางฝั่งของ PP ได้เปรียบอยู่สักเล็กน้อยนะใช่สูสีครับเท่ากันเท่ากันนะเทียร์รวมเท่ากัน
ครับ ที่รวมกันแต่ว่าทางด้านของทีม Immortal เนี่ยมาบุกยึดฐานไปแล้วนะเหลืออีกประมาณ60ครับนะฮะ60ก็จะได้ไปแล้วโอ้โหแล้วเริ่มใหม่แล้วโดนยิงไงเริ่มใหม่อีกครั้งหากว่าเรายังมีหัวใจให้กันและกันเสมอมาแล้วก็เนี่ยครับโดนยิงข้างบนอีกแล้วครับแต่มันลดลงเรื่อยๆ A A S ครับ I S ครับ E 3ครับจะเรียกอะไรดีนะ
อีละกัน
I S หรือ E 3อะไรเงี้ยนะ
ครับ
I S E 3แล้วกันนะ นะ
ครับผม
S S 3ฮะ
คนไหนนะฮะที่ดูถ่ายทอดสดแล้วจอเล็กนะ เป็นแนวตั้งให้กด F5
F5
นะฮะ
ครับนะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเคฮะ
ใช่
ตอนนี้ครับทาง PVP ครับต้องกลับมากันนะ
ครับ
ส่วน Immortal ฮะเริ่มมาแพ็กเกมแล้วนะ มีการดักสู้ทางด้านขวามือ
ฝาครับด้านฝา
อ้าว แล้วยิงแลกกันแล้วฮะแต่ว่าเป็นรถถังของทาง
ด้านซ้าย
Immortal นะที่แหลกไปก่อนนะฮะเป็นรถถังเบานะ
ครับ ตอนนี้เทียนรวม Immortal ครับเสียเปรียบแต่เวลาเหลือประมาณ4นาทีครึ่งครับมันทำอะไรได้มากมายครับ4นาทีแห่งความเสียวครับนะทั้งคู่เนี่ยซัดกันนวลแน่ๆครับแล้วเนี่ยแต้ม cap มันก็ขึ้นมันก็ลงมันก็ลงเลยขึ้นครับนะเรื่อยๆฮะ โอ้โหนี่ฮะ แล้วนี่โดนยิงอีกหนึ่งทีครับ AMX ครับตีนตะขาบพังแล้ว แล้วกำลังถูกยิงข้าศึกยิงโดนตีนตะขาบ รถถังเรารับไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ระเบิดไปนะครับ
อ๋อแล้วก็เก็บแลกกันไปได้นะจังหวะนี้ฮะจะเก็บได้3คันรวดเลยหรือเปล่าสำหรับ Immortal นะ
ถ้า Immortal แพ้เกมนี้ฮะ
โอ้ตอนนี้ Immortal พังไปแล้วนะ4คันนะ
มันจะเสมอครับ
แล้วยิงขึ้นมาฮะยิงแลกกันไปแรงอยู่จะยิงไหมแล้วเก็บไปได้สวยฮะตอนนี้
เอาเลยไง Immortal ยังฮึดเฮือกสุดท้ายมาครับ
3-3 เท่ากันนะฮะ
แล้วเทียนรวม Immortal เนี่ยฮะเหนือกว่าด้วยครับ เหนือฝ่าเลยครับ
โอ้โหตอนนี้ฮะเป็น2-1ฮะลุมแทงกันมายิงชนนะแล้วพังไป
แล้วก็เรียบร้อยครับเป็น Immortal นะฮะ
นำอยู่ฮะตอนนี้ Immortal นำอยู่
กลับพลิกกลับขึ้นมานำแล้วครับผมโอ้โหนะ
อ้าวแล้วตอนนี้ฮะกลายเป็นว่า
เรียบร้อยครับ
PVP เหลือคันเดียวเท่านั้นนะฮะ
เหลือ AMX แล้วอยู่ด้านซ้ายเห็นแล้วนะแวบๆครับแล้วก็ทางด้านของ Immortal ก็ไม่สนใจเลยฮะ เวลวิ่งเข้ามาครับ
โอ้ยิงแลกกันไปนะต้องดูฮะว่าทางฝั่งของ PVP โอ้โหเลือดหวานมากฮะจังหวะนี้ยิงแลกกันมาแล้วอีกแค่นัดเดียวเท่านั้นครับอีกนัดเดียวเท่านั้นจะเป็นชัยชนะของ Immortal ไปนะนำแต้มไปก่อนเป็น2-0หรือเปล่า ยังไม่โดนนะยังไม่โดนนะ มาซ้อนอีกคันหนึ่งโดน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 อ้าว
เรียบร้อยครับเป็น
แล้วเป็นชัยชนะครับ
Immortal ชนะไป
ครับผมนะแฟน Immortal ก็เตรียมดีใจฮะแมตช์ต่อไปเป็นแมตช์สุดท้ายของเขานะถ้าเขาชนะครับเขาก็จะได้ชนะไปเลยแต่ถ้าแพ้ฮะก็คุณก็เตรียมมาลุ้นตัวโก่งกันต่อฮะอีก2แมตช์ครับ
ตัวโก่งนั่นโก่งโค้ง
ตัวโก่งฮะ
นะ
ตามนั้น
ตัวโกง
ตัวโก่ง
เก็บระหว่างนี้ก็รอไปก็ดูฟินเต้เล่นอะไรก่อนนะเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับทำได้ป่ะฮะนี่ครับมันไม่ธรรมดานะครับการจะควงไอ้นี้ได้นะครับนะนี่ฮะ นี่ครับ <laughs> ทำไม่ได้ได้เห็นปะนี่ครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่การจะควงเนี่ยนะฮะให้มันได้เรื่อยๆนะครับงงเลยเดี๋ยวนะฮะเนี่ย
สบายฮะจังหวะนี้ <laughs> เพื่ออะไร โอ้ย ตามนั้น
เข้าหน้า
<laughs> แล้วจะม้วนเล่นทำไมเรา
ก็รอเขานะฮะระหว่างรอนะกลัวคนดูเครียดครับไม่มีอะไรดูนะ
โอ้เขาจะเครียดเพราะว่าม้วนนี่แหละฮะ โอเคเดี๋ยวเราต้องมาต่อกับเกมที่3นะฮะ
กับ
3-0 จะจบอย่างรวดเร็วหรือเปล่าฮะ ตอนนี้บ่ายโมง 15 นิดๆแล้วนะก็ต้องมาดูกัน
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตายดีตายตาย
ดูไม่เสียตา อันนี้เกิดอันนี้กันดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่ดูนะ โอเคฮะตอนนี้ก็โฆษณามาแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาครับ
อ๋อ นะครับขอบคุณครับ